เฮ้ยช่วงนี้รู้สึกหมดไฟ เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ XFORCE นะครับกับเกม The Finals นะครับก็ ช่วงนี้ไม่ได้แคสเกมเลยเพราะว่าหมดไฟนะครับไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับอยากจะนอนหลับอยู่เฉยๆนะครับเพราะว่าอากาศช่วงนี้มันค่อนข้างแปรเปลี่ยนบ่อยนะครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว เมื่อวานก็ฝนตกอยู่ประมาณ10นาทีนะครับ ประเทศไทย1วันมี3ฤดูนะครับจำไว้นะหนูๆทั้งหลายโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการเล่นในส่วนของหมวดทัวร์นาเมนต์กันนะครับอยากจะไปยิงบ้างนะครับหมดไฟเลยต้องมา fire ในเกมนี้กัน โอเคก็ setting เดิมนะครับที่เราจะเอาไปก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าชินกับ setting นี้ นี่เปิดมาก็กินขาดแล้วไป ซ้าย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  น่าจะอยู่ในบ้าน นั่นไง เฮ้ย อุ้ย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  เฮ้ย เราวางป้อมไว้ก่อน โว้โว้ เออสวย เฮ้ย เก็บหมดสวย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  มาเปิดมาก็เอาเลย ไปเอากองเอากองสวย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  นั่นแหละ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  ไปใส่ตู้ไปใส่ตู้ เดี๋ยวเรียกป้อมปืนกลับมาก่อน เฮ้ยสวยสวย เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมา เฮ้ย โอ้โหเดียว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 สวย เยี่ยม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  ตู้ยังไม่มีใครมาขโมย โอเคทีมสีม่วงตายไปสอง มันต้องแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ มันยิงกันอยู่ข้างนอกอะ โว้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  เฮ้ยต้องไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนกัน เอาไฟมานี่ เฮ้ย โอ้ ดูดควันไปซะ อุ้ยจะตายจะตายจะตาย อุ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น เฮ้ย นี่ไง มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว เฮ้ยเอาไฟไป โอ้โห โอ้โหได้ไงอ่ะ โอ้โห แล้วนี่ก็อยู่นี่กัน3ทีม อยู่นี่กัน3ทีมบ้าหรือเปล่า โอ้สีส้มมันก็อยู่ฟรีเลยดี เมื่อกี้มีสีม่วงชมพูแล้วก็เรานะครับ support จากทางด้านบนเฮ้ย โอ้โหโว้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  โอเคตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป ตามพี่เบิ้มไป เฮ้ยใครอยู่ข้างบนอะ <laughs> เอายิงฟรีอะดิยิงฟรีอะดิเฮ้ย ยิงก่อน โอเค ไปดีไปดีสีอะไรสีส้มโอเค ไอตัวใหญ่ตายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยเรียกมาไงเนี่ย เฮ้ยมันจะเอาไปซ้อนตู้กันเหรอ เฮ้ยใครมาอีกวะเนี่ย เฮ้ยขอร้อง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  โอ้โห กระสุนมันเร็วกว่า <laughs> ตอนนี้เพื่อนอยู่ข้างตู้แต่ทำอะไรไม่ได้ C4 เซต เอายังไงล่ะครับทีนี้เอายังไงล่ะครับทีนี้ กด C4 ได้ปะ กด C4 กด C4 ว้าเพื่อนไม่กด C4 อ่ะ โอเค เราไม่เหลือเหรียญให้ชุบแล้ว 20,000 เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละ สดสดมัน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  <laughs> เอาแล้วกูมาไง นี่เอาไฟไปแดก เฮ้ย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  เฮ้ย อ้าวแล้วกูลาดไงแล้วกูลาด โอเคค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเพื่อนค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อน เฮ้ย โอ้ โว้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  โว้ เฮ้ย เฮ้ยเราจะได้แล้ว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  เอาทีมกูแตก เฮ้ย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  เฮ้ยขอร้องขอร้องขอร้อง อ้าวแล้วกูได้ไง20,000โอ้โห เฮ้ยเฉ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 ยอะ เฮ้ยโอ้กูตกใจกูตกใจ อะไรเอาอะไรเอาอะไร มึงต้องการอะไรขอลอง ขอลองเฮ้ยเหลือนาทีหนึ่ง เราจะยื้อไหม ได้กล่องแล้วได้กล่องแล้วได้กล่องแล้ว เฮ้ย อ้าวมาทำไมมาทำไม เอาแล้วโดนดีเทค เออ โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง เกิดมา โอเคสีม่วงตายหมดสีม่วงตายหมด เฮ้ยเราจะเอาตังค์อีกเหรอเราจะเอาตังค์อีกเหรอ ไม่ใส่ไม่ใส่เพื่อนไม่ใส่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  ยื้อไว้ยื้อไว้ <laughs> ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ <laughs> นี่ไงนี่เป็นเทคนิคการเล่นเทคนิคการเล่นเออนั่นแหละโยนไป ไปเลยฮู้ โอ้โหผ่านเข้ารอบ เยี่ยม ไปเลขหนึ่งขวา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  โอเคเมื่อกี้กลางคืน ตอนนี้กลางวัน แถมมีหมอกหน่อยๆ เอา เฮ้ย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  เออ เฮ้ย ใครอยู่ข้างบนน่ะใครอยู่ข้างบนน่ะ เขาหายไปแล้วเขาหายไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห การเลงของกูนี่อะไรกัน เอ้าไอ้นี่มาจากไหนไอ้นี่มาจากไหน เอาเพื่อนมาก่อนเอาเพื่อนมาก่อน เฮ้ย <laughs> เพื่อน เพื่อนเพื่อนอยู่ใต้นี้ไปก่อนนะ <laughs> แล้วใครมาอีกวะนั่นอ่ะ เออสักทีเถอะวะสักทีเถอะวะ แล้วใครมาอีกอะ ธนูเราจะสู้ปืนอะ แล้วยังไม่มีใครไปเปิดกล่องเลย อ้าวแล้ว กูเก็บหมดไงแล้วกูเก็บหมดไง เอากล่องร่วงไปแล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ยฮัลโหล เอาพังพังหมดแล้วพังหมดแล้ว เอาเข้าไปเอาเข้าไป ได้กล่องแล้วได้กล่องแล้วได้กล่องแล้วไปบี้ ไปบี้ไปบี้ไปบี้ โอเคสีม่วงใส่ตู้ไปแล้ว ไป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  ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ไม่ต้องรีบร้อน จะมีใครดักอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าวะ ไม่น่ามีมั้ง โอเคเสร็จแล้วแล้วก็ ตั้งเป้าไว้ตรงนี้ อ๋อพังพังหมดพังหมด <laughs> พังหมดแล้วพังเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแข็งแข็งมากแข็งมาก ว้าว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  แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนมันไล่ตามกูมาอยู่มันไล่ตามกูมาอยู่ อ่า โอ้โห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  เฮ้ยเฮ้ย จงมองไม่เห็นกูจงมองไม่เห็นกู ไก่ปู แป๊บหนึ่งเพื่อนกำลังไปชุบกำลังไปชุบ แม่งกูกลายเป็นหมอจำเป็นแล้วเนี่ย เออ โว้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  แม่งไอ้พวกไม้ไผ่ที่แม่ง เฮ้ย อ่า เฮ้ย เอามาดิเอามาเฮ้ย ไอ้สุด เฮ้ย เออเฮ้ยสีส้มตายหมดสีส้มตายหมดสีส้มตายหมด นี่ใครวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใคร เมื่อกี้ใครชุบกันอยู่วะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาตู้ใหม่กันได้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหยิงแทบไม่โดน ปึ๊บ มา บ้านเดิม บ้านเดิม โอเคเราหายตัว หายตัว เอาโดนดีเทค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถ้ามึงมาตัวเดียวนะมึง ยิง ยิงยิง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายโอ้โหจบละ จบแล้วทุกคน มันจบแล้วทุกคนโอ้โห ถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้นะเราได้กล่องแล้วเนี่ย เอาซีดีกว่าซีดีกว่า เอา นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย แม่งนึกว่าเพื่อนตลอดเลย ยิงยิง สักทีเถอะวะสักทีเถอะวะ มา กำลัง ขโมยขโมยไง แปะไว้ตรงนี้ มา แน่จริงก็เข้ามา แล้วใครยิงอะไรแปะแปะอยู่แล้วนะ เฮ้ยไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน เฮ้ย อุ้ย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  เต็มหัวเต็มหัว เฮ้ยสวยเพื่อนฆ่าได้หนึ่ง แล้วข้างล่างนี่ ฮะไอ้ซุดเมื่อกี้มึงฆ่ากูฮะ เฮ้ย เออหมดแม็กพอดี
Looks like they just hit the ceiling.
แล้วตู้เราไปอยู่ด้านใต้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครแวบๆลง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เผาเผา
Strike back, I'll bet.
อ่า
Be in the crosshairs.
กำลังไปเพื่อนกำลังไปกำลังไป ไปดูนะเพื่อนไปดูนะเพื่อน เออ
Flatlines on my watch.
มีใครมาไหมไม่มีเยี่ยมสวย แล้วใครตามกูมาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเผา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  โอ้โหยิงยิงมันจะตายมันจะตายมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เฮ้ยเราได้ตู้เราได้ตู้เราได้ตู้ ยิงยิงเออ โอเคสีส้มตายหมดสีส้มตายหมดสีส้มตายหมด
The High Notes teamwork
นั่นแหละชุบไปชุบไปชุบไป
to admire.
เราใช้แผนเดิมไหม ไม่ให้มันออกไป เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หยิบหยิบอย่าไปใส่ตู้ห้ามเอาไปใส่ตู้ เอา 4 3 2 1แล้วกูเข้ารอบไง <laughs>
And they're also joined
Final round แล้วครับผม รู้สึกว่าระยะห่างของเรากับมันแล้วก็กล่องเนี่ยมันจะพอๆกันอ่ะ กูเปิดเลย นั่นไงมันมาละมันเริ่มมาละ แต่แหละแต่แหละแต่แหละ เฮ้ย อยู่มาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างล่างชัวร์ อยู่ข้างล่างชัวร์ เอา
Get out my statistics tracker. We've got our very first.
เฮ้ย
Absolutely, Scotty. Absolutely.
มาเกิดมาเพื่อน ไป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  ไป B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  ตอนนี้ยังได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเราชนะสองกล่องคือชนะเลย เฮ้ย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  ใครเผาอะไร เฮ้ย เดี๋ยวนะต้นไม้มันคงไม่ระเบิดเองหรอกมั้ง นั่นไง เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเกียร์ อะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันปาดเราหมดเลยมันปาดเราหมดเลย อะไรเพื่อนอยู่ตรงนั้นไว้อยู่ตรงนั้นไว้อยู่ตรงนั้นไว้ เออ สวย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 เฮ้ยเพื่อนขอ8 วิขอ8 วิ อย่าตาย เออเก็บสองเพื่อนเก็บสองเพื่อนเก็บสอง กูเกิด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  เอ้านี่ใครเนี่ยเออเอากูเก็บหมดไงแล้วกูเก็บหมดไง โอ้โห <laughs> มา กล่องได้เป็นของเราแล้ว เอาทุบไม่เลิกเลย ทุบไม่เลิกเลย เออ <laughs> อ่า โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
Down there.
อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันไปเปิดกล่องมันไปเปิดกล่อง เอ้า เฮ้ย กระสุนหมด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  โอ้โหแม่งเหลือแค่นิดเดียววะ เฮ้ย มาเกิดมาเพื่อน เอา เออสวยสวย อะ เอาอุ้ย เอาแล้วโดนไฟเพื่อนตายแล้วโดนไฟเพื่อนตาย เอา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  เอาอุ้ยแล้วทำไมเพื่อนมันไปเก็บศพแล้วก็หนีไปที่อื่นก่อนวะ โอ้อะไรวะ
Shells
มันต้องผ่านมาแถวนี้นี่ไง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  อยู่ข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหลัง อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว มา กูจะฆ่ามึงก่อน กูจะฆ่ามึงก่อนแล้วค่อยเอากล่อง เฮ้ยกูเอากล่องก่อนก็ได้แล้วค่อยฆ่า <laughs> ไปไก่ปู ไก่ปู C C อยู่ข้างบน ตรงนี้ แล้วกูได้ไง
Rest thanks to the high notes.
เฮ้ยเพื่อนนี่เพื่อนไปสู้เดี่ยวเพื่อนไปสู้เดี่ยว เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนอย่าเพิ่งตายแล้วอะไรมันฟิงฟิงฟิงเนี่ยหายตัวกันจังพวกนี้ เฮ้ย โว้ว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  เฮ้ย โดนเผาไฟกูไปซะ เฮ้ยมันกู้แล้วมันกู้แล้วโอ้โห
Isn't just about speed.
เฮ้ย โอ้สวย
This might burn.
แล้วเพื่อนไปตายอยู่ตรงนั้น เฮ้ยโอ้โหล่วงแม่ง โอ้โหโอ้โหนิดเดียว <laughs> เพื่อนแบบว่าแล้วก็ตาย
Clear. Using
เฮ้ยอย่าบอกนะมันตามมา
Okay, let's go.
นั่นไง โอ้โห มึงไม่คิดจะปล่อยกูบ้างเลยเหรอ อ๋อแล้วเพื่อนไปไหนนะ
Siphoned by the tough shells.
เฮ้ย โอ้ยมึงจะเห็นกูอีกมึงจะเห็นกูอีก อืมกูชุบกูชุบ
The tough shells swoop up.
โอ้ยมึงยังจะเห็นกูอีก ไม่พักไม่ผ่อนมึงเลยพวกนี้ แถวๆนี้นี่ไง อุ้ยอุ้ยครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว ตามล่าล่า ล่า นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มากูจะล่ามึงอะ กูจะล่ามึง เฮ้ย เฮ้ยขอร้องขอร้อง อ้าว เอาโดดไปโดดมาดิโดดไปโดดมา
Remember when we thought the earlier rounds were intense?
สวย
My, oh my.
อืด มาอย่างไอรอนแมน แล้วตู้โอ้โหอยู่สักไกล
Going in.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไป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 ตามมาตามมาตามมา เฮ้ยเสียงใครชุบ แถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ
Things are heating up as we pass the halfway point of this match.
เฮ้ย โอ้โหนิดเดียว เฮ้ยรีบๆเกิดเพื่อนรีบๆเกิด
Back in play.
เฮ้ย เออ โอเคมันตายสองเพราะฉะนั้นว่าอยู่ที่ตู้อีกแค่หนึ่งตัว
Go for a steal on D.
อยู่ที่ตู้แค่ตัวเดียวอยู่ที่ตู้แค่ตัวเดียว เฮ้ยใครมาแปะแปะอะไรแถวนี้
Steal cash out D.
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง
Jump pad deployed.
โอ้โห เอามาแล้วกูมาไง แล้วกูได้
Playing a sneaky steal is a great way to win the match and the hearts of our fans.
มา <laughs> รอบสุดท้าย มันตายสองมันตายสอง สวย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  เยี่ยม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 ครับเยี่ยมครับทุกคนทุกคนเยี่ยมมากทุกคนเยี่ยมมาก โอเคมันเกินหนึ่ง อ้าว อ้าวมาดีมาดี เก่งมากป้อมปืนเก่งมาก เอ้ยสวยเพื่อนทุบตายไปหนึ่ง เย้เราชนะแล้วเย้ฮู้ฮู้
Swings to our
<laughs>
high notes. From all of us here at the finals, thanks for watching.
ดู ค่อนข้างสุดโหดอ่ะ ไอ้น้องโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยแหละนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม